โอ้เดินมาให้อาหารไก่แมลง สิ่งที่แปลกใจ คือได้กลิ่นชาเลยนะกลิ่นเหม็นขื่นมันอ่ะกลิ่นที่มันไม่อาบน้ำมันนาน จนได้เดินกลับไปกลับมาจุดนี้สองรอบ แปลกอ่ะ มันอาจจะเห็นเฮานะเนี่ยแต่เราไม่เห็นมันนะ เฮ้อ กลิ่นเหม็นเขียวมันที่มันไม่อาบน้ำนานๆจำติดจมูกเลยนะ แปลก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  แปลกนะ ช้าเดี๋ยวข้าจะทำบุญให้ลูก เดี๋ยวข้าจะ ไป ถวายทานให้ อยู่ในเซนส์ในหัวข้าอยู่ ข้าไม่ได้ลืม ได้กลิ่นตัวมันเลย ได้กลิ่นตัวมันเลยว่ะ เหม็นเขียวกลิ่นใครสัมผัสกับปีชาคนแถวนี้จะรู้ดี ว่ากลิ่นปีชาเป็นไง นึกออก บอกเลยว่าใช่เลยอ่ะ เดี๋ยวข้ามาให้อาหารไก่ก่อน ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวข้าทำทานให้อยู่ แต่ต้องไป อนุโมทนาก่อน เท่าเท่า โอ้เท่าเท่านอนนะ เท่าเท่านอนตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับ เท่าเท่า นอนตรงนั้นลูก โอ้หนุ่มเป้ ดูแลรถดีนะหนุ่มเป้นะ วันนี้กลับงานเจ้ากะ เลือดทออแล้วนี่ เลือดสีเทาไร้แฟน <laughs> ต้องเอาแฟนนะเขาจะได้ไม่ร้องเพลงเลือดทออไร้แฟนนะ เลือดสีเทา เลือดสีเทาไม่ไร้แฟนนะ เอา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว แสดงว่ามันมาจิกถุงช่วงเราไม่อยู่ ใจร้อนเฮ้ย เราก็มัดสต็อกแล้วเนี่ย บ้า เอาวิธีนี้ ต้องมีกลืน อย่าเอาแรงเอากลืน แรงเอาไว้แบกข้าวสารไว้ ต้องใช้กลืน อย่าไปใช้แรง แรงมีน่ะดี แต่เขาเอาไว้แบกข้าวสารนะเว้ย เนี่ย มันอยู่ที่กึ๋น ไม่ได้อยู่ที่แรงเฮ้ยอ่ะไปลูกไป มาจิกตอนเฮาไม่อยู่ อ่ะลูกมา ข้าให้อาหารสูตรพิเศษเร็วๆ เร็วๆมาดู เร็ว แล้วเนื้อพิเศษอ่ะ มาดูมาดู มาดูเร็วดูเร็ว มา เร็วเร็ว อ่ะกิน โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดเมนูเด็ด เฮ้ยลูกแก้วก็ลงมา เอาใหม่ ถาดนี้ไม่เอา เอาใหม่เลย สูตรพิเศษสูตรพิเศษ ชอบไหม โอ้ ชอบใหญ่เลย เอาละกินลูกกิน ใส่เงินใส่ทองกินใหญ่เลย ห้ามลบกันลูกแบ่งกันกิน แบ่งกันกิน ห้ามฮบกัน กินด้วยกัน อร่อยไหมลูก เนื้อหมู ที่เป็นมันยากเขาไม่เอา ก็เลยมาให้ไก่โอ้ไก่มากเลย เป็นยาโดบชั้นดีเลยมันลงมาถึง2 ตัวแล้ว ลงมากิกเอากิกเอาอร่อยไหมลูก อร่อยใหญ่เลยล่ะ ชอบใจใหญ่เลยล่ะ กินกินแบ่งกัน โต้งโต้งห้ามไปดุน้องอยู่ด้วยกัน แบ่งกันกิน แบ่งกันกินลูกแบ่งกันกิน นั่นนั่นนะ ดูมันดูมันดูมันดูความร้ายของมัน เอาเองกินทางนี้ลูกเอาแยกแบ่งออกมา กินทางโน้นของเองกินทางโน้นทางโน้น กินทางโน้นกินทางโน้นกินทางนั้น อย่าฮบกันลูกกินอยู่ด้วยกันดีๆ อยู่ด้วยกันดีๆ ไหนฮะกินเลยกินเลยมันชอบ อร่อยสิท่า อร่อยเลยเหรอ จิกเอาจิกเอา เดี๋ยววันหลัง ถ้ารู้ว่าชอบเดี๋ยวเราไม่เอาทิ้งเราอยากเขาทิ้งเรามาประยุกต์ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้เขากิน โอ้มากเลยว่ะ เป็นสูตรโดบเลยนะนี่ เนาะ ชูชิ ชูชิเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอ่ะเดี๋ยวข้าให้อาหารบนนี้ โอ้โหหายหมด แสดงว่าชอบใจ ฮัลโหลอ่ะ คุณแก้วเหลือไหม เหลือไหมลูก นะข้าให้ใหม่ โอ้พองไป อ่ะ เติมให้เพิ่มเติมให้ เพิ่มให้เพิ่มให้ มืดไปหน่อย อ่ะเพิ่มเติมให้ เพิ่มเติมให้ โปรยให้